พระธรรม2พงศาวดารบทที่4โซโลมอน ทรงสร้างแท่นบูชาทองสำริดกว้างยาวด้านละ20ศอก สูง10ศอก ทรงให้หล่อขันสาครทรงกลมด้วยโลหะสูง5ศอก เส้นผ่าศูนย์กลาง10ศอก และเส้นรอบวง30ศอก ใต้ขอบขันด้านนอกตกแต่งเป็นลายรูปวัว2แถวศอกละ10ตัว หล่อเป็นเนื้อเดียวกันกับขันสาคร ขันสาครนี้ ตั้งอยู่บนวัวทองสำริด12ตัว หันหลังเข้าหากันตรงกลาง หันหน้าไปทางทิศเหนือใต้ตะวันออกและตะวันตกทิศละ3ตัว ขันสาครหนา1ฝ่ามือ ปากขันเหมือนขอบถ้วย ซึ่งเหมือนกับดอกลิลลี่บาน จุน้ำได้ประมาณ66กิโลลิตร จากนั้น พระองค์สร้างอ่าง10ใบเพื่อใส่น้ำสำหรับล้างเครื่องเผาบูชา ตั้งอยู่ทางทิศใต้และทิศเหนือด้านละ5ใบ ส่วนขันสาคร มีไว้ใส่น้ำให้ปุโรหิตใช้ชำระกาย พระองค์ทรงสร้างคันประทีปทองคำ10คัน หล่อขึ้นตามแบบที่กำหนด และตั้งไว้ในพระวิหารทางทิศใต้และทิศเหนือด้านละ5คัน พระองค์ยังทรงสร้างโต๊ะ10ตัว ตั้งไว้ในพระวิหารทางทิศเหนือและทิศใต้ด้านละ5ตัว และหล่ออ่างประพรมทองคำ100ใบ จากนั้น ทรงสร้างลานสำหรับปุโรหิตและลานใหญ่ ประตูลานหุ้มด้วยทองสำริด ขันสาครนั้นตั้งอยู่ทางด้านใต้ที่มุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ พระองค์ยังทรงให้ทำหม้อทัพพีและอ่างประพรมด้วย ในที่สุดฮูราม จึงทำงานที่กษัตริย์โซโลมอนทรงมอบหมายในพระวิหารของพระเจ้าสำเร็จครบถ้วน ได้แก่ เสาหาร2ต้น หัวเสารูปวัวคว่ำ2หัว ตาข่ายประดับหัวเสา2ชุด ทับทิม400ผล สำหรับตาข่าย2ชุด ตาข่ายแต่ละชุดมีทับทิม2แถวประดับอยู่บนหัวเสารูปบัวคว่ำอ่างพร้อมแท่น ขันสาครและวัว12ตัวซึ่งรองรับขัน หม้อทัพพี ขอเกี่ยวเนื้อ และเครื่องใช้ไม้สอยทั้งหมด ฮูรามอาบี ได้ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด ถวายกษัตริย์โซโลมอน สำหรับพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยใช้ทองสำริดขัดเงา กษัตริย์ทรงให้หล่อสิ่งเหล่านี้ขึ้นด้วยเบ้าดินเหนียวในที่ราบแห่งแม่น้ำจอร์แดน ระหว่างเมืองสุคต และเมืองสาเรธาน โซโลมอน ทรงสร้างทุกสิ่งเหล่านี้โดยใช้ทองสำริดจำนวนมหาศาล จนไม่ได้ชั่งไว้ โซโลมอน ยังได้ทรงทำเครื่องใช้ทั้งปวงที่อยู่ในพระวิหารของพระเจ้าได้แก่ แท่นบูชาทองคำ โต๊ะสำหรับวางขนมปังเบื้องพระพักตร์ คันประทีปทองคำบริสุทธิ์ กับตะเกียงให้ลุกโชติช่วงหน้าสถานนมัสการชั้นในตามที่ระบุไว้ ลวดลายดอกไม้ตะเกียงและคีมทำด้วยทองคำ จากทองคำแท่ง กรรไกรตัดไส้ตะเกียง อ่างประพรม จานชามและกระถางไฟ ทั้งหมด ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ ประตูทองคำของพระวิหารคือประตูชั้นในสู่อภิสุทธิสถานและประตูห้องโถง พระธรรม2 พงศาวดารบทที่5เมื่องานทั้งสิ้นที่โซโลมอนทรงทำเกี่ยวกับพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โซโลมอน ก็ทรงนำของถวายของกษัตริย์ดาวิดราชบิดาอันได้แก่ เงินทองคำ เครื่องใช้ไม้สอยทุกอย่างมาเก็บไว้ในคลังพระวิหารของพระเจ้า จากนั้น โซโลมอน ทรงเรียกบรรดาผู้อาวุโสของอิสราเอล หัวหน้าเผ่าต่างๆและหัวหน้าครอบครัวทั้งหมดของชนอิสราเอล มาเข้าเฝ้าที่กรุงเยรูซาเล็ม เพื่ออัญเชิญหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาจากซิโยนเมืองดาวิด และผู้ชายอิสราเอลทุกคน ก็พากันมาเข้าเฝ้ากษัตริย์ในช่วงเทศกาลในเดือนที่7เมื่อผู้อาวุโสทั้งปวงของอิสราเอลมาถึงแล้ว คนเลวีก็ยกหีบพันธสัญญาขึ้น บรรดาปุโรหิตซึ่งเป็นคนเลวีหามหีบมาพร้อมทั้งเต็นท์นัดพบ และภาชนะเครื่องใช้อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในนั้น กษัตริย์โซโลมอน และชุมนุมประชากรอิสราเอลทั้งปวง ที่มาชุมนุมกันหน้าหีบพันธสัญญา ได้ถวายแกะและวัวเป็นเครื่องบูชาจำนวนมากจนนับไม่ถ้วน จากนั้น ปุโรหิตอัญเชิญหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เข้าสู่สถานนมัสการชั้นใน ของพระวิหาร คืออภิสุทธิสถาน และตั้งไว้ใต้ปีกของเครูบ เครูบทั้งสองกางปีกเหนือที่ตั้งหีบพันธสัญญา และปกเหนือหีบกับคานหาม คานหามซึ่งยื่นออกมาจากหีบนี้ยาวมาก จนมองเห็นปลายได้จากด้านหน้าของสถานนมัสการชั้นใน แต่มองไม่เห็นจากด้านนอกของวิสุทธิสถาน และคานนั้นก็ยังคงอยู่ที่นั่นจนถึงทุกวันนี้ ในหีบนั้นไม่มีสิ่งใดนอกจากศิลาสองแผ่นซึ่งโมเสสได้ใส่ไว้เมื่ออยู่ที่ภูเขาโฮเรบ ที่ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำพันธสัญญากับชนอิสราเอลหลังจากผู้เขาออกมาจากอียิปต์ ปุโรหิตทั้งหลาย จึงออกมาจากวิสุทธิสถาน ปุโรหิตทั้งหมดในที่นั้นได้ชำระตนให้บริสุทธิ์แล้ว ไม่ว่าจะประจำอยู่หมู่เหล่าใด คนเลวีทั้งปวง ซึ่งเป็นนักดนตรีได้แก่ อาสาฟ เฮมาน เยดูทูน และบุตรกับญาติพี่น้องของพวกเขา แต่งกายด้วยผ้าลินินเนื้อดี ยืนอยู่ทางทิศตะวันออกของแท่นบูชา พวกเขาตีฉาบบรรเลงพิณใหญ่และพิณเขาคู่ มีปุโรหิต120คนเป่าแตร นักแตรและนักร้องได้ประสานกันอย่างกลมกลืนเป็นเสียงเดียวกัน ถวายสรรเสริญและขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า พร้อมด้วยเสียงแตร ฉาบและเครื่องดนตรีต่างๆ พวกเขาเปล่งเสียงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า และร้องเพลงว่า พระองค์ประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงนิรันดร์ แล้วมีเมฆมาปกคลุมทั่วพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า บรรดาปุโรหิต ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่เพราะเมฆนั้น เนื่องจากพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปกคลุมอยู่ทั่วทั้งพระวิหารของพระเจ้า พระธรรม2 พงศาวดารบทที่6แล้วโซโลมอนตรัสว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสไว้ว่า พระองค์จะประทับในเมฆทึบ ข้าพระองค์ได้สร้างพระวิหารอันสง่างามถวายเพื่อพระองค์จะประทับอยู่นิรันดร์ กษัตริย์ทรงหันกลับมาตรัสอวยพรชุมนุมประชากรอิสราเอลซึ่งยืนอยู่ที่นั่นแล้วตรัสว่า สรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ทรงกระทำตามพระสัญญาที่ได้ตรัสไว้กับดาวิดราชบิดาของข้าพเจ้า ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เพราะพระองค์ได้ตรัสว่า นับแต่วันที่เรานำประชากรของเราออกมาจากอียิปต์ เราไม่ได้เลือกเมืองของเผ่าใดเผ่าหนึ่งของอิสราเอล เพื่อสร้างวิหารขึ้นสถาปนานามของเรา หรือเลือกใครขึ้นมาเป็นผู้นำปกครองอิสราเอลประชากรของเรา แต่บัดนี้ เราได้เลือกเยรูซาเล็มเป็นที่สถาปนานามของเรา และได้เลือกดาวิดให้ปกครองอิสราเอลประชากรของเรา ดาวิดราชบิดาของข้าพเจ้าตั้งพระทัยจะสร้างพระวิหารถวายแด่พระนามพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับดาวิดราชบิดาว่าที่เจ้ามีใจจะสร้างวิหารเพื่อนามของเรานั้นก็ดีอยู่ ถึงกระนั้นเจ้าจะไม่ได้เป็นผู้สร้างวิหาร แต่บุตรชายผู้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า จะเป็นผู้สร้างวิหารเพื่อนามของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงกระทำตามพระสัญญาคือ ให้ข้าพเจ้าได้ครองราชบัลลังก์อิสราเอลสืบต่อจากดาวิดราชบิดา ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ และข้าพเจ้า ได้สร้างพระวิหารนี้เพื่อพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล เป็นที่ตั้งหีบพันธสัญญา ซึ่งภายในบรรจุพันธสัญญา ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงให้ไว้กับประชากรอิสราเอล
พระธรรมยอห์นบทที่10แล้วก็ถึงเทศกาลฉลองพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม ขณะนั้นเป็นช่วงฤดูหนาวและพระเยซูทรงเดินอยู่ที่เฉลียงของโซโลมอนในลานพระวิหาร พวกยิวมาห้อมล้อมพระองค์และทูลว่าท่านจะให้เราข้องใจอยู่นานเท่าใดถ้าท่านเป็นพระคริสต์ก็บอกเรามาตรงๆเถิด พระเยซูตรัสตอบว่า เราได้บอกพวกท่านแล้วแต่พวกท่านไม่เชื่อ การอัศจรรย์ต่างๆที่เราทำในพระนามของพระบิดาของเราเป็นพยานให้แก่เรา แต่พวกท่านไม่เชื่อเพราะพวกท่านไม่ใช่แกะของเรา แกะของเราฟังเสียงของเรา เรารู้จักแกะนั้นและแกะนั้นตามเรา เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้น แกะนั้นจะไม่พินาศเลย ไม่มีผู้ใดชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้ พระบิดาของเราผู้ประทานแกะนั้นแก่เราทรงยิ่งใหญ่เหนือกว่าสิ่งทั้งปวง ไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะนั้นจากพระหัตถ์พระบิดาของเราได้ เรากับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกยิวหยิบก้อนหินขึ้นจะขว้างพระองค์ แต่พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราได้สำแดงสิ่งดีมากมายจากพระบิดาให้พวกท่านเห็น พวกท่านหยิบก้อนหินจะขว้างเราเพราะเหตุใด พวกยิวตอบว่าที่เราจะขว้างก้อนหินใส่ท่านไม่ใช่เพราะสิ่งดีที่ท่านทำ แต่เพราะท่านพูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เนื่องจากท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่อ้างตัวเป็นพระเจ้า พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า มีเขียนไว้ในหนังสือบทบัญญัติของท่านไม่ใช่หรือว่า เราได้กล่าวว่าพวกเจ้าเป็นเทพเจ้า คนเหล่านั้นที่พระวจนะของพระเจ้ามีมาถึงถูกเรียกว่าเทพเจ้า และถ้าพระคัมภีร์ถูกต้องเสมอ แล้วท่านจะว่าเราพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าได้อย่างไร เมื่อเรากล่าวว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า ในเมื่อพระบิดาเป็นผู้เลือกและส่งเราเข้ามาในโลกนี้ ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งที่พระบิดาของเราทรงกระทำก็อย่าเชื่อเราเลย แต่ถ้าเราทำสิ่งนั้น แม้ท่านไม่เชื่อเราก็จงเชื่อสิ่งที่เราทำเถิด เพื่อท่านจะได้รู้และเข้าใจว่าพระบิดาทรงอยู่ในเรา และเราอยู่ในพระบิดา อีกครั้งหนึ่งที่พวกเขาพยายามจะจับพระองค์ แต่ทรงรอดพ้นเงื้อมือของเขาไป จากนั้น พระเยซูทรงข้ามแม่น้ำจอร์แดนกลับไปยังที่ซึ่งเมื่อก่อนยอห์นเคยให้บัพติศมา พระองค์ประทับที่นั่น ผู้คนมากมายมาหาพระองค์และพูดว่า ถึงแม้ยอห์นไม่เคยทำหมายสำคัญใดๆเลย แต่ทุกอย่างที่ยอห์นบอกเกี่ยวกับท่านผู้นี้ล้วนเป็นจริง และที่นั่นมีหลายคนเชื่อในพระเยซู